Daripada pegawai สช. เมือง pegawai สช. Rangit, pegawai สช. Chenek dan daripada tempatan sekolah kaki sebagai majlis pembukaan bagi ketua.
والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها.
Kepada tamu-tamu, guru dan guruwati, juga kepada pukul 10.40 sampai pukul 11. Tapi kita dapat informasi bahawa dalam sekitar pukul 10, kalau sakit jauh, bukan bangun pokok pas.
การศึกษามาประชุมคุณครู มอบฉันทานุมัติให้กับผม มาต้อนรับปี พ.ศ. 2547 นะครับ นะ เกิดสถานการณ์ความไม่สงบขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ในเหตุการณ์พวกนี้ทำให้เด็กคณะกรรมการเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ยอดพิเศษนะครับ พิเศษอีกแบบหนึ่งครับ ที่นำเรียนให้ทราบนะครับ และการสอน นอกจากสอนไปตามหลักสูตรแล้วยังเพิ่มเติม
สัจกร ฉีดยาเอง เรียนตาดีกาตั้งแต่ ถูกไหม เราต้องกล้า ใส่เสื้อนี่ต้องกล้า สาระภาษากี่ กี่ ภาษากี่มา และ พอดูตารางจริงๆ พอดูตารางจริงๆ วันหนึ่งเรียนกี่วิชา ทำไมเขาไม่เรียกครูตาดีกา มีความรู้ความสามารถ เดี๋ยวเปิดสอบ เราสอบไม่ไทำไม่ได้หนึ่งข้อทำไมใครรู้บ้าง นี่ผมคุยกับ ใคร ใครรู้บ้าง ถ้าไม่รู้บอกว่าไม่รู้ถ้ารู้บอกว่ารู้ เอ๊ะ ไอ้ที่ผมที่อยู่ข้างหน้านี่เคยมีหรือเปล่า ไม่มีนะเอาไม่มีเอาไม่มี
Sekolah Melayu mengajar bahasa ibunda, bahasa Jawi, tulisan Melayu Jawi.
Ada yang umur kita ni 50 lebih-lebih, 60 ada tadika. Jadi ada tadika dulu dengan tadika kelas mengaji dan guru 8 ne ke atas, ne 7 8 9. Kita lah ni fikir kata buku taruh ni. Muka kita.
Guna teknik taktik supaya budak dikata sekata alat mengaji orang salah tu. Cikgu tadi kata aku mengajar buat ni no. Kenapa kita buat salah? Kalau anak tu besar ni, kita selaku guru, kita pun anak pelajar aku tak boleh baca bahasa ibu. Pasti kita nak mengajar kita di rumah mana?
Banyak dia habis tuan dia pengen kata padahal apa habis, tapi dia tak kami kita nampak kita kena semangat tinggi hak ada kita nampak dan kena ajar. Minta maaf banyak-banyak kerana saya di sini pun kalau segi.
กล่าวต้อนรับโดยท่านรัชบุรีบุมา ขอเรียนเชิญท่านรัชบุรีบุมาเพื่อกล่าวต้อนรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว เรียนท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวก็คือว่า ผู้ชายสองคน ผู้หญิงสองคน แต่ ครับ ผมต้องขอขอบคุณและผมขอที่ได้มาร่วม โครงการ ศูนย์ตาดีกาว่าเมื่อโครงการอาหารกลางวัน
ศักยภาพผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำคนที่สอง รองจากพ่อแม่ เพื่อ การทำการฝึกสอนทั้ง
สวัสดีครับ โบราณต้องเก่งกว่าเรา พวกเราไม่ทันไรนี่ไปหาหมอฟันบ้างปากบ้างถอนบ้าง เสริมบ้างนะครับ เนี่ยของ ที่นี่มันจะเป็น เหมือนกันครับแต่ว่าลูกใหญ่กว่านี้แต่ไม่เป็นไรแก
เล็กๆน่ารักลูกใหญ่เดี๋ยว
เดี๋ยวอิ่ม กินไม่ได้เยอะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคนทำน้อยใจจะไม่กินทำไมน้อยลูกจัง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เลือกได้เลยค่ะ
ก็เหมือนสาโท
ใช่
ต้องมา มีทั้งข้าวเหนียวขาวแล้วก็ข้าวเหนียวดำ เลือกเอาข้าวเหนียวก็จะหวาน กรอบๆด้วยค่ะ ตัวที่เป็นสีดำกรอบ
ก้อนแปลว่าอะไร